สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม เหรียญช้างในกงจักร นะครับยุคของรัชเกล้ารัชกาลที่สี่ครับ ครับด้านหน้าก็เป็นช้างอยู่ในกงจักรนะครับ ครับรายละเอียดสูงมากครับสำหรับเหรียญนี้ครับ นะครับด้านหลังเป็นมหามงกุฎครับ ครับ สำหรับเครื่องจักรครับที่ในการผลิตเหรียญนี้ครับว่ากันว่า พระนางเจ้าวิกตอเรียครับ ของกรุงอังกฤษครับได้มอบเครื่องผลิตเหรียญมาให้กับรัชเกล้ารัชกาลที่สี่นะครับ มีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก วันหลังผมจะนำขนาดเล็กกว่านี้มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ครับ ปั๊มได้มีรายละเอียดสูงเลยครับแล้วก็มีทั้งเนื้อเงินนะครับแล้วก็เนื้อทองแดงครับ อันนี้ชมเนื้อทองแดงกันไปก่อนนะครับ